ล่าสุดชุดที่ลิซ่าใส่บน stage Music Core ที่ Blink หลายคนบ่นว่าหวงนัก เพราะว่าชุดของลิซ่านั้นดูแซ่บเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้ลิซ่าได้มาเฉลยเองนะครับว่าเธอนั้นเป็นคนเลือกชุดนี้เอง เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งสวยยิ่งแซ่บนะครับคนนี้ สวัสดีครับทุกคนหลังจากจบรายการ Music Core ไปนะครับ สังเกตได้ว่าถึงแม้ลิซ่านะครับไม่มีชื่อเข้าชิงถ้วย แต่ Blink ทั้งหลายนั้นก็ไม่สนใจและก็ยังตื่นเต้นมากๆอยู่ดี เพราะว่าวันนี้นะครับเรียกได้ว่าลิซ่าเนี่ยมากับลุคที่เป็นชุดธีมขาวล้วนทั้งตัวนะครับ แล้วก็ยิ่งพอสังเกตดูเนี่ยยิ่งแซ่บขึ้นเรื่อยๆ เป็นการใส่กางเกงขายาวที่ไม่ใช่กางเกงขายาวนะครับแบบนี้ แล้วก็มาพร้อมกับ stage ที่ครั้งนี้นะครับ YG กลับมา สร้างให้เป็นธีมสีทองกับสีขาวนะครับออกโทนสว่างๆ ซึ่งแอดมินก็ว่าฉากนี้เนี่ยมันเข้าแล้วก็ส่งลิซ่าได้ดีจริงๆ เพราะว่าชุดของลิซ่านั้นก็เป็นสีขาวอยู่แล้ว อย่างน้อยในครั้งนี้คนก็น่าจะว่าค่าย YG ในการทำ stage น้อยลงแล้วแหละ ซึ่งพอเหล่า Blink บางคนนะครับได้เห็นชุดลิซ่าในครั้งนี้นั้น ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับว่ามันดูค่อนข้างเซ็กซี่แล้วก็แซ่บมากๆเลย เลยทำให้เหล่า Blink บางคนมีอาการหวงขึ้นมา แต่ก็ยังว่าถึงจะหวงนะครับแต่ในใจลึกๆก็คงชอบอยู่แหละ และพอหลังจาก stage นี้ไม่กี่ชั่วโมง ทางตัวลิซ่าเองนะครับก็ได้มาทำการ fansign ต่อ และก็เหมือนได้มีการเฉลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยใครเป็นคนเลือกชุดให้ลิซ่า บทสรุปที่ได้ออกมาก็คือชุดวันนี้นะครับลิซ่าเป็นคนเลือกเอง เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าแฟนคลับของลิซ่าหลายๆคนนะครับประทับใจ พร้อมกับชมว่าชุดนี้เนี่ยมันสวยแล้วก็เซ็กซี่เข้ากับลิซ่ามากๆ แล้วก็ทีหลังเนี่ยขอให้ลิซ่าได้เลือกเองอีก เรียกได้ว่าลิซ่ามาลุคไหนแบบไหนนะครับเหล่า Blink ก็ชอบ ขอให้แค่ลิซ่านั้นอยากทำหรืออยากใส่แอดมินก็เชื่อว่าเหล่า Blink นะครับพร้อมสนับสนุนลิซ่าแน่นอน และคำถามน่ารักน่ารักใน fansign นะครับก็ยังมีอีกเยอะ อย่างเช่นคำถามว่าลิซ่าคุณคิดว่า challenge ที่ทำเมื่อวานนั้น ที่ทำ challenge เต้นเพลง Lalisa ในวง Blackpink คุณคิดว่าใครในวงนั้นทำได้ดีที่สุด ซึ่งคำตอบของลิซ่านั่นก็คือตัวเธอเอง เธอคิดว่าตัวเธอเองนั้นทำได้ดีที่สุด แต่แอดมินว่าอย่างน้อยนะครับทั้ง สามคนที่เหลือนั้นอย่างน้อยก็จบท่าเดียวกัน ในส่วนคำถามการไปต่างประเทศนั้นก็มีคนได้บอกนะครับว่าลิซ่าได้พยายามทำการหลีกเลี่ยงคำตอบนะครับแบบมีพิรุธแอดมินว่าน่าจะเป็นอย่างที่เธอบอกนะครับว่าเธอนั้นเก็บความลับไม่เก่ง แต่ตอนนี้เนี่ยในวง Blackpink ก็ยังมีแค่ Jennie กับลิซ่าที่ยังอยู่ที่เกาหลี ก็หวังว่าเดือนหน้านะครับสองคนนี้จะได้ไปตามข่าวลือสักที ต่อมาในส่วนของแฟนคลับคนไหนนะครับที่อยากเห็นลิซ่าลง TikTok และมี TikTok เป็นของตัวเองลิซ่าก็ได้มาทำการตอบคำถามแล้วว่าเธอนั้นไม่กล้าลง TikTok เพราะว่าเธอนั้นกลัวตัวเองลงเยอะเกินไปแอดมินก็อยากจะบอกลิซ่านะครับว่าถ้าเป็นเหตุผลนี้แอดมินรับได้ใครไม่ดูเนี่ยเดี๋ยวแอดมินตามดูทุกคลิปเอง และลิซ่าก็ยังบอกว่าเธอนั้นยังไม่มี plan ทำลิลลี่ฟิล์มในช่วงนี้ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับการโปรโมทอัลบั้ม Solo ยังไม่เสร็จเลย แถมยังมีข่าวว่าจะไปปารีสอีกสำหรับลิลลี่ฟิล์มนะครับน่าจะรออีกหลายเดือนได้เลย ยกเว้นลิซ่าจะมาทำคลิปในชีวิตประจำวันหรือการไปต่างประเทศ โอเคครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ หวังว่าการเดินทางไปต่างประเทศของสมาชิกทุกคนนั้นจะปลอดภัยดี แล้วก็ไปรวมตัวกันที่นู่นเร็วๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ